ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการอบรม CPR การช่วยฟื้นคืนชีพแบบพื้นฐานในผู้ใหญ่และเด็กโต และการใช้เครื่องฟื้นคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED
ผมไม่ได้มองใครนะผมมองตัวเอง ผมมองตัวเองว่าวันนี้วัยเราเลย60แล้ว บางครั้งเนี่ยมันก็มีภาวะอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจำเป็น
นมมันจะเพิ่มขึ้นกระเพื่อมลง เออถูกต้องเห็นไหมคะถูกนะพี่ตบมือให้เลยค่ะรวมลงลง 5 6 7 8 9 30เก่งมากค่ะ นับค่ะนับ เนี่ยดู ลอยลอยตลอดห่างจากเบาะประมาณ1 เซน ลอยตลอดห่างจากเบาะ วางมือก่อนตำแหน่งให้ถูกก่อนอ่ะทีนี้เวลาเคล็ดลับ แล้วก็โค้งตัวลงมา แล้วก็กด1 2 3กด รอดยังคะรอดแล้วแต่อันนี้จะไม่เจ็บเท่าเมื่อกี้ แล้วโค้งตัวมาด้านหน้าเยอะๆโอเคปลายคือรับ1 2 3กด1 2 3 4 5 6 7 8กดได้ยังคะ นะคะกดเลยไปเลยนั่งเลย30 ครั้งไปเลยค่ะ
โครงการอบรม CPR ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังนายกสโมสรโรตารี่สมุทรปราการ ก็ต้องขอขอบคุณกองทุนสมชายและขวัญใจกมลพันทิพย์มากๆเลยค่ะ ที่มอบเงินสนับสนุนให้กับสโมสรโรตารี่สมุทรปราการ ได้ทำโครงการดีๆ แบบนี้ค่ะ และขอขอบคุณผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ